อู้ อู้ <laughs> เออเออ ว้ายโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย นี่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 
ผมไปใช่ไหม ผมจะตีมะอย่างนี้อย่างนี้ จะกลับมาไหมเอ้ยจะกลับมาไหม นี่แน่นี่แน่นี่แน่มาให้ผมตีใช้ดีดี กลับมาให้ผมตีเดี๋ยวนี้ละนี่ นี่แน่ จะกลับไม่กลับนี่นี่ นี่นี่ ผมยังงอนแล้วนะ ถ้าไม่กลับผมยังงอนแล้วนะ เอ้ย เอ้ย
อู้
ว้าย ไม้หลุด มาครับ มา ผมคิดถึงมะนะ มามาหาผมเร็วๆนะครับ ผมจะรอ ปะก็จะรอมะเข้าใจไหมไม่เข้าใจใช่ไหม จะไม่เข้าใจผมใช่ไหม ผมก็จะ ตี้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 นี่นะ รีบกลับมาหาผมนะ บ๊ายบาย
เม่น ยิ้มหวาน
ลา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 